สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง ครับผมพบกันวันที่ 17 นะหลังหวยออก1วันนะ ออกไปแล้ว 097863 เลขล่าง 21 นะตัวเดิมทั้งหมดเลยนะ หลักหน่วยบนก็มาออกหน่วยบนนะหลักหน่วยล่างก็มาออกหน่วยล่าง43 กับ 61 นะ6ล่างยังมาออกบนอีกนะ เป็นซะอย่างนั้นนะครับผม คลิปนี้แฟนช่อง FC ก็ ขอเลขกันมานะว่า ขอหลักหน่วยนะ เราจะให้หน่วยบวก6ซะก่อนนะครับผม เลขเข้า4ตัว เลขเข้ามาบนล่าง อยู่ในนั้นนะจับได้10ตัว ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล N3 N6 เท่านั้น ช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 นะฮะ ทวนให้สัก3งวดนะครับผม วิธีการทำก็คือหน่วยบวก6นะ2 2 1จะมี43หรือไม่แล้วก็43จะมี63หรือไม่นะ ตามชมนะ หน่วยบวก6ได้เท่าไรนะ1บวก6เป็น7นะ7ตั้งไว้เลย7บวก6บวกกันต่อเลยนะ เป็น13นะ3บวก6เป็น9ครับผม9บวก6เป็น15 5บวก6เป็นเท่าไหร่5บวก6เป็น11นะเขียน1นะ ขีดเส้นใต้ซะ เสร็จแล้วเราก็วางตัวเลข สังเกตว่าขึ้นต้นคี่ก็เป็นเลขคี่ทั้งหมดนะเราก็จะมาวางตัวเลข ให้เป็นเลขคู่นะ คนละสีกันนะ7ก็เดินลงมาเป็น8นะ3ก็เดินลงมาเป็น4 9ก็เป็น0 5ก็เป็น6 1ก็เป็น7จับใส่กันนะบนใส่ล่างล่างใส่บนเนี่ยแถวบรรทัดล่างเนี่ย8 4 0 6 7ใส่ไปทางนี้ ถ้าเลขออกคู่คี่ชอบเข้านะสูตรนี้ ตั้งหลายตัวนะข้างบนก็5ตัวข้างล่างก็5ตัวจับใส่แบบไหนนะ วิธีคิดนี่เขาใช้ตัวนี้นะ2 2 1นะบวกด้วย2ก็ลบด้วย2นะ 2 ลบ 2เหลือ0นะ2 ลบ 2เหลือ0 2 บวก 2เป็น4นะ ได้ตัวเลขที่ เดินอยู่ในหลักสิบนะ0กับ4มาตัวนะ ได้ตัวเด่นนะ0กับ4นะได้มาแล้ว เราก็ mark เครื่องหมาย0อยู่ตรงไหน4อยู่ตรงไหน mark ไว้นะจะ mark ให้ดู0ตรงนี้4ตรงนี้นะ จับใส่กันไปเลย47 43 49 03 09 05จับแบบนี้นะฮะ ตามทันหรือเปล่า คนที่ติดตามประจำทันนะ จับได้47 43 49 03 09 05ได้6ตัวนะ ตัวมันเข้านะ43ถามว่ามีไหมมีไหมอ้าวอยู่ตรงนี้เองนะเรามาดู43นะ บวกด้วย6เช่นเดิม6บวก3ได้ตัวไหนนะเขียนลองดูนะ6บวก3เป็น9นะครับผม9บวก3เป็น12ไป9บวก6เป็น15นะ5บวก6เป็น11 1บวก6เป็น7 7บวก6เป็น13เราเขียนตัวเลขลงมานะ เดินต่อลงมาเลย9ก็0นะ5ก็6 1ก็2 7ก็8 3ก็4นะ3ก็4ตัวนี้จับกันนะ4เรามาดูตัวนี้นะ4 4 4 8 4 3บวกด้วย2ลบด้วย2นะ ได้เท่ากับ2บวก4เป็น6นะ2ลบ4เหลือ2ได้ตัววิ่งเด่นที่6กับ2นะ เด่น6กับ2 ธรรมดาตัวนี้ เลขมันเดินลงถึง3บรรทัดได้นะ เดี๋ยวจะเดินให้ดูนะ 0 9 0 1 5 6 7 1 2 3 7 8 9 3 4 5เดินลง3บรรทัดมันไม่กินบรรทัดบนกินบรรทัดล่างได้นะ6กับ2เรามาร์กไว้อยู่มุมนี้นะ6 9 6 5 6 1 2 5 2 1 2 7 6 3 6 1 6 7 6 3นะ จับลองดูนะ6 9 6 5 6 1 6 3 6 6 6 1 6 7 6 3ตัวเดียวกันนะ หลัก2ก็เช่นกันนะ2 5 2 1 2 7 2 7 2 3 2 9เข้าของมันเหมือนกันนะ6 1ไอ้2 1กับ6 3นี่6 3 2 1นี่เป็นวิธีจับนะ เดินลงมาสัก3แถวนะ ประมาณนี้นะ6 3 2 1เข้าบนเข้าล่าง เรามาดูงวดที่จะถึงนี้นะ บวก6นะ6บวก3เป็น9นะครับผม ตัวเดียวกันเลย9 5 8 9 5 1 1บวก6เป็น7 7บวก6เป็น13บรรทัดที่2นะต่อกันลงมาเลย9 0 9 0 5 6 1 2 7 8 3 4ต่อลงมาอีกได้นะ0 1 5 6 7 1 2 3 7 8 9 3 4 5
มันจับถึงจ้า เรียนหนังสือ
เรามาดูว่าเลขวิ่งจะอยู่ที่ตัวไหนนะ จะผิดหรือเปล่างวดนี้เดินดีมาตลอดนะสองตัวเข้าหลักสิบ8 6 3ลบด้วย2บวกด้วย2นะเท่ากับ2บวก6เหลือ4นะ2ลบ6เหลือ4 2บวก6เป็น8ได้มาแล้ว ตัวเด่นนะ8กับ6มาตัว เด่น4กับ8นะ มาร์ค4กับ8 สองบรรทัดแรกนะ4กับ8มาร์คเลยนะ4กับ8 4กับ8 4อยู่มุมนี้นะ8อยู่มุมนี้อาจจะมาได้หรือไม่ เรามาจับกันนะ8 1 8 7 8 3 8 1 8 7 8 3 8 3 8 9 8 5หลักสี่นะมีอยู่มุมเดียวนะ4 7 4 3 3บวก6เป็นเท่าไหร่เป็น9ถ้า4นะ4 7 4 3 4 9 4 9 4 5 3บวก6เป็น9 9 0 1นะ4 9 4 5 4 1ประมาณเท่านี้นะ ตัวไหนจะมา62ตัวนะ12ตัวเยอะไปไหมเยอะไปจะตัดออกให้ชมนะ3 4 5 6 7 8 9 0 4ตัวแล้วนะ1 2 3 4 3กับ4นะ8 3ตัวหนึ่ง4 3ก็ตัวมาตัวเดิมซะด้วยนะอ่ะ ว่าก็ต้องวงเอาไว้นะอ่ะ ได้8 3 8 5 8 9 4 3 4 5 4 9มาได้นะมันข้ามงวดใน4 3อย่าว่า มันไม่กล้ามานะ อ่ะ งวดนี้เด่น2ตัวนะเขียนตัวเริ่มให้หน่อย เด่นที่ตัวไหน4กับ8ครับผม4กับ8นะเดินสอนะเข้า10สรุปแล้วเหลือประมาณเท่านี้นะ หมดเวลาครับผมอำลาพาจากนะ เด่น4กับ8อยู่มุมนี้นะคัดออกมาแล้วตัวสีแดงนะ83 85 89 43 45 49จะมาตามนี้หรือไม่รอฟังผลวันที่2นะ ขอบคุณแอดมินนะที่ติดตามรับชมรับฟังเม้นเข้ามานะมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับผม แต่ถ้าเม้นสวยๆก็ ชอบใจนะ <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะ เม้นไม่สวยก็ไม่ว่ากันนะ แล้วแต่คนจะคิดจะว่าไม่เดือดร้อนเป็นพอนะครับผม เดือดร้อน ในจิตในใจมันก็ ถือว่า ตัวเราเองนะต้องฝึกฝนนะครับผม อย่าไปเชื่อแอดมินให้มากนักนะฮะงวดที่แล้ว6กับ1มา6กับ2มา10นะติดทั้ง บนทั้งล่างนะ2ก็ติด10 6ก็ติด10น่านไหนมันได้อย่างนั้นแต่หลักหน่วยนะสิไป0กับ5พลาดนะฮะเมื่อหลักหน่วยพลาดก็ พลาดกันไปทั้งหมดแต่ ปู่ดำปู่ขาวก็แก้หมากให้นะ ให้ถูกอยู่นะให้9363 สามเณรนำส่ง ผู้เฒ่ากับสามเณรนำส่งนะ จอ หอสอแน่ ให้แม่นยำนะ ใครที่ติดตามก็คงจะเห็นนะ ปู่ดำปู่ขาว อ่ะ สตูดิโอใหม่นะทำใส่ต้นตาลไปเลย <laughs> นู่นถึงยอดตาลนะ เอาลาพาจากครับผมหมดเวลาแล้ว ค่ำมืดพอดีนะ ชมพรุ่งนี้เช้าแล้วกันวันที่ 18 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว